เกสรดอกไม้กับงานวิจัยสู้ไข้หวัด สวัสดีครับพวกผมโค้ชไอซ์โค้ชสุขภาพธรรมชาติฟื้นฟูกันอีกแล้วนะครับหลายๆคนคงสอบถามว่าโค้ชไอซ์เงียบไปไหนอยากรู้ข้อมูลเจ้าตอนนี้บ้านเรากำลังเจอกับโควิดโควิดนะฮะซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหกำลังแพร่ระบาดจนน่ากลัวมากๆเลยแล้วก็ติดกันง่ายมากนะครับมีคนสอบถามมามากครับแล้วเจ้าเกสรดอกไม้เนี่ยซึ่งมีคนที่มีปัญหาสุขภาพในโรคของความเสื่อมที่ใช้แล้วเขาดีขึ้นดีขึ้นและมันช่วยเรื่องโควิดได้บ้างไหมนะครับวันนี้ผมเองก็มาตอบคำถามเรื่องนี้ให้กับทุกท่านนะครับจะได้หายข้อข้องใจกันไปเลยว่าโอเคเจ้าสารอาหารที่ได้จากเกสรดอกไม้สกัดเนี่ยมันจะช่วยเราได้ยังไงได้บ้างนะหรือมันช่วยได้หรือเปล่านะฮะเอาวันนี้ครับเราต้องมาเรียนรู้เรื่องนี้กันก่อนว่าสาเหตุของการเกิดไวรัสโคโรนาหรือว่าโรคโควิดเนี่ยนะมันจะสามารถทำให้เรานะติดต่อกันได้ช่องทางไหนบ้างนะคือเขาทำความเข้าใจกับตัวเจ้าไวรัสก่อนดีกว่าเจ้าไวรัสเนี่ยง่ายๆก็คือเขาเหมือนหวัดนั่นแหละนะฮะเหมือนไข้หวัดใหญ่นะแต่การเขาเรียกว่าการทำงานหรือว่าการแพร่กระจายของเชื้อโรคเนี่ยมันค่อนข้างจะรุนแรงมากกว่าเนื่องจากเขาสามารถแพร่กระจายตั้งแต่ยังแบบไม่ได้แสดงอาการมันทำให้คนที่แบบเออเราไม่รู้ว่าเขาเป็นหรือไม่เป็นแล้วเราไปสัมผัสเขาหรือเขามีการไอจามเราก็ไม่รู้ว่าการไอนั้นเกิดจากการเขาเรียกอาจจะเป็นภูมิแพ้หรือเป็นโคโรนากันแน่นะทำให้คนติดกันจำนวนมากหรือแค่การสัมผัสนะในเรื่องของจุดที่เป็นเชื้อโรคนะหรือจากสารคัดหลั่งของเขาน้ำลายละอองฝอยที่ออกมาตามจุดต่างๆที่เขาได้ไอจามทิ้งไว้แล้วเราไปสัมผัสในระยะเวลาที่มันยังมีเชื้อโรคอยู่ก็เราก็อาจจะติดได้นั่นเองคราวนี้ครับเราก็ต้องเรียนรู้ก่อนว่าเอาแล้วก่อนที่เราจะมาป้องกันตรงนี้เราควรป้องกันจากภายนอกก่อนมันมีทั้งภายในและภายนอกภายนอกอย่างแรกครับเชื้อโรคนี้นะฮะมันติดได้จากคน แปลว่าอะไรฮะวันนี้ถ้าเราต้องการลดความเสี่ยงนะคือก่อนอื่นไม่ต้องคิดอะไรมากก่อนที่จะดูแลหนึ่งคือลดความเสี่ยงที่เราจะไปเจอคนจำนวนมากถ้าท่านยิ่งเจอคนน้อยลงความเสี่ยงท่านก็ลดลงจริงไหมนะครับเจอคนการสัมผัสคนน้อยโอกาสการติดเชื้อคนที่จะเป็นพาหะนำโรคก็น้อยลงมีแค่นี้เองคิดกันง่ายๆนะครับสองถ้าเรามีความจำเป็นไปในพื้นที่ต่างๆซึ่งเจอผู้คนหลากหลายเราไม่รู้ว่าใครเป็นไม่เป็นอย่างแรกกันตัวเองโดยป้องกันหลีกเลี่ยงคนที่ไอจามหรือปิดไว้เพื่อกรณีมาเจอคนที่ไอจามใส่กันที่เขาจะไอจามใส่เราแบบกระชั้นชิดคือซึ่งหน้าคือระยะการไอเนี่ยเดี๋ยวถ้ามีภาพเนี้ยท่านเห็นก็คือการไอปกติแล้วเนี่ยเขาจะไอแค่ระยะไม่เกินประมาณเมตรนึงอ่ะให้แค่นั้นก็สุดๆแล้วอ่ะเช่ยทีนึงมันจะกระเด็นไปสองเมตรมันก็ไกลเกินไปละมันต้องทรงพลังในการไอเจตนาไอให้มันพุ่งมากเลย <laughs> ใช่ไหมครับแต่ไอเนี่ยแน่นอนประมาณรัศมีประมาณเนี้ยสามสิบเซนมันก็หยดลงไปแล้วเพราะว่ามันเป็นละอองของของน้ำลายมันไม่ใช่ที่มันลอยไปในอากาศได้นะเป็นละอองฝอยมันก็หล่นลงมาข้างล่าง นะครับแปลว่าถ้าเขาไม่ได้ไอซึ่งหน้าเราเนี่ย เขาไม่ได้ไอซึ่งหน้าเราเนี่ยแน่นอนเราก็ปลอดภัยเห็นไหมเราก็กันตัวได้สองการไปสัมผัสคราวนี้การสัมผัสเนี่ยจริงด้วยมือเปล่าๆมันก็ไม่ผลอะไรหรอกแต่ถ้าเรามาสัมผัสตามแค่จมูกมั่งเข้าปากใส่หูขยี้ตาสิ่งเหล่านี้แหละครับมันทำให้เชื้อโรคสามารถเข้าไปในร่างกายเราได้ง่าย นะฮะเนี่ยก็ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราจะสัมผัสและมีโอกาสการติดเชื้อได้ง่ายคราวนี้นี่คือปัจจัยภายนอกเราเลี่ยงให้ได้ก่อนคราวนี้มาดูปัจจัยภายในวันนี้เมื่อถ้าเกิดเรามีเชื้อโรคไม่ว่าเป็นไข้หวัดธรรมดาหรือโคโรนาหรือโรคไข้หวัดใหญ่หรือเชื้อไวรัสอะไรก็ตามเข้าสู่ร่างกาย ร่างกายเราครับเขามีระบบภูมิคุ้มกันอยู่แล้วด่านแรกเลยก่อนที่เขาจะเข้ามาเจอเราก็คือระบบผิวหนังระบบขนจมูกระบบอะไรต่างๆขนต่างๆที่ป้องกันโปรเทคเราจากภายนอกแต่เมื่อพอหลุดเข้าไปข้างในหน้าที่ของร่างกายครับเขาก็มีอะไรครับเม็ดเลือดขาวแหละ ที่ทำหน้าที่กำจัดมันออกไปแต่วันนี้เจ้าเชื้อโคโรนาครับถ้าเม็ดเลือดขาวเราแข็งแรงเราก็กินเชื้อโรคนั้นได้ถ้าสังเกตได้เลยว่าคนที่จะติดไข้หวัดเนี่ยมีโอกาสติดกันเยอะแต่ความรุนแรงของโรคมันแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราสามารถสู้โรคและกำจัดเชื้อโรคด้วยร่างกายเราเองได้และกลับมาเป็นภาวะปกติแต่อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือเป็นอาการที่ค่อนข้างจะรุนแรงนะเนื่องจากอะไรฮะเม็ดเลือดขาวเขานะอ่อนแอพอเม็ดเลือดขาวอ่อนแอปุ๊บเชื้อไวรัสโคโรนาเข้าไปเนี่ยมันก็เปลี่ยนจากเม็ดเลือดขาวเราเนี่ยกลายเป็นพวกมันเลยนะฮะกลายมาแทนที่จะมาปกป้องเรามันเอามาเป็นพวก ของมันเลยนะฮะเห็นไหมมันก็เอาภาษาง่ายๆเราเข้าใจนะมันจากเม็ดเลือดขาวดูภาพนะนี่คือเม็ดตัวเชื้อโคโรนาเม็ดเลือดขาวมากำลังจะกินแต่เม็ดเลือดขาวสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ปุ๊บกลายเป็นโคโรนางับแทนนะเห็นภาพไหมประมาณนี้เราได้เข้าใจนะครับพอรู้แล้วทำไงหน้าที่ของเรานะฮะเรามีหน้าที่ทำอย่างเดียวครับเพื่อให้เม็ดเลือดขาวเราแข็งแรงและนอกจากเม็ดเลือดขาวแล้วยังมีอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่าอินเตอร์เฟอรอนนะหรืออินเตอร์เฟอรอนนะแล้วแต่ใครจะเรียกยังไงก็แล้วแต่นะครับคือทำหน้าที่ที่จะไปอะไรไปจับเนี่ยเชื้อไวรัสต่างๆเนี่ยแล้วเม็ดเลือดขาวก็มาทำลายมันอีกทีถ้าอินเตอร์เฟอรอนเราแข็งแรงนะฮะรวมถึงเม็ดเลือดขาวด้วยก็ทำงานร่วมกันเนี่ยจะทำให้เชื้อไวรัสเหล่านั้นก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้ ทำให้ความน่ากลัวโคโรนามันตกลงไปเลย แปลว่าอะไรฮะหน้าที่ของคุณคือเสริมภูมิตัวเองให้แข็งแรงให้มากที่สุด คราวนี้ครับคราวนี้โอเคแหละพอมันโยงมาถึงเรื่องตัว pollitin เนี่ยนะหรือสารสกัดจากเกสรดอกไม้เนี่ยผมก็ไปค้นคว้าหางานวิจัยมาให้ท่านนะครับว่าเฮ้ยมันมีงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของไข้หวัดไหมหรือใช้ในเรื่องของไข้หวัดในยุคก่อนๆบ้างหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวให้ท่านลองดู paper ตัวนี้ผมว่ามันน่าจะมีประโยชน์สำหรับท่านแล้วก็เอาเป็นตัวที่อ้างอิงแล้วกันเพราะว่างานวิจัยนี้เขามีการทดลองครับทดสอบทั้งในสัตว์และก็ในคนนะไปดูกันในตรงนี้นะผมเองก็ได้หยิบงานวิจัยที่น่าสนใจเข้ามานะครับในตัวนี้ก็คือดูกันชัดๆนะครับเป็นการทดลองนะฮะในเรื่องของ เรื่องของไข้หวัดนะครับโดยการทดสอบโดย Gaminex Flower Pollen Extract นะครับร่วมกับในของ เอ บี Channel นั่นเองที่มีการทดลองนะครับคือเขาทดลองโดยการเอาสารสกัดจากเกสรดอกไม้เนี่ยมาทดสอบในระบบภูมิคุ้มกันซึ่งเดี๋ยว การทดลองเขาเนี่ยมีการทดลองทั้งในสัตว์และก็ในคนซึ่งจำนวนมากเลยถ้าใครอยากข้อมูลเพิ่มสามารถเอาหัวข้อนี้ครับไปไปค้นหาในสื่อค้นในอินเทอร์เน็ตได้เลยแต่ต้องบอกว่าเป็นงานวิจัยที่น่าสนใจมากจากการทดลองของเขามานะครับคราวนี้ครับผมจะมาดูให้ดูเรื่องของผลเลยว่าเฮ้ยถ้าเราทดสอบกับในส่วนของการในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ เรามาดูในเรื่องของข้อมูลนะครับที่สนับสนุนในเรื่องของเซอร์นิตินนะครับของระบบการ support ในเรื่องของการ ทดสอบในเรื่องของไข้หวัดกันนั่นเองนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของตรงนี้กันนะครับในเรื่องของการ support ข้อมูลในเรื่องของการไข้หวัดกันนะครับตรงนี้ครับเซอร์ตินเขาระบุไว้ชัดเลยว่าการดูแลด้วยสารสกัดจากเกสรดอกไม้เนี่ยมีผลดีต้องบอกว่าอาจจะดีมากกว่าพวกยาปฏิชีวนะด้วยนะครับถ้าท่านดูในข้อความนี้แล้วก็แน่นอนครับเขาสรุปได้ชัดเลยครับว่าตัว pollitin นี้ยังสามารถอะไรครับ kill แบคทีเรีย or ไวรัสได้คือเขาสามารถฆ่า ในเรื่องของไวรัสได้นั่นเองนะครับเป็นงานวิจัยที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับต้องบอกว่าถ้าเราเองคิดได้ง่ายมันคือสารอาหารเพราะทำไมเขาถึงช่วยได้เขามีการทดลองค่อนข้างจะเยอะนะในถาดทดลองในสัตว์ทดลองในคนในกลุ่มทหารในกลุ่มนักกีฬานะในรูปแบบต่างๆเลยที่ในเรื่องของการดูแลในเรื่องของสรีระร่างกายรูปร่างกายทำให้คนที่อ่อนเพลียไม่มีแรงมีแรงกลับมาได้ซึ่งในงานวิจัยชุดนี้ได้รวมไว้แน่นมากนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่นักนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกสนใจนะเพราะว่าเกสรดอกไม้มันถูกอุดมไปด้วยสารอาหารไม่ว่าเป็นวิตามินกรดอะมิโนเอนไซม์ที่จำเป็นแร่ธาตุที่จะเป็นอยู่ในนั้นมากกว่าสองร้อยแปดสิบชนิดครับ นะแล้วก็สิ่งที่อะไรฮะสิ่งที่เราได้รับไปร่างกายมันดูดซึมได้เลยแล้วก็จากโรงงานปัจจุบันนี้เราใช้กามิเน็ก แอล ซี ซึ่งเป็นผู้ผลิตนะฮะ ผลิตเกสรดอกไม้เนี่ยออกมา แล้วก็กระบวนการผลิตของเขาเนี่ยเป็นการผลิตทำให้ไม่มีสารตกค้างใดๆ นะแล้วก็เวลาร่างกายนำไปใช้มันสามารถดูดซึมไปใช้งานได้ทันทีและมี carrier นำพาสารอาหารต่างๆนำไปใช้ตามระบบ ค่อนข้างจะซ่อมแซมได้เร็ว ส่งผลให้ถ้าเราใช้ นะเป็น โพลิตันซึ่งมีสารสำคัญเซอร์นิตินอยู่ในนั้นเนี่ยนะฮะดูแลร่างกายเนี่ยก็ลดความเสี่ยงนั่นเองโอเคไหมครับในในกระปุกนั้นมันมีสิ่งเหล่านั้นและถ้าท่านได้ทานคู่กับพอลิทัล โพลิทัลก็มี ที หกสิบ และ จี บี เอ็กซ์ เหมือนกันซึ่งอัตราส่วนแตกต่างกันแต่ในนั้นยังมีส่วนสำคัญที่ที่มีการทดสอบเห็นได้ชัดก็คือในเรื่องของวิตามินซีที่สูงมากรวมถึงอะไรฮะสารต่อต้านในเรื่องของ โอ แรก นะฮะหรือ สารต่อต้านมะเร็งที่สูงมากๆเลยโอเคนะครับเราก็ได้ดูตัวเนื้องานวิจัยที่ผมเอามาให้ดูแล้วซึ่งท่านเองไปสืบค้นได้เลยนะครับในอินเทอร์เน็ตเยอะแยะเดี๋ยวนี้โลกมันเปิดกว้างแล้วให้เราได้ดูคราวนี้เมื่อเราจะเลือกสรรเนี่ยใน ที หกสิบ หรือเซอร์นิตินเนี่ยที่มี ที หกสิบ หรือ จี บี เอ็กซ์ ตัวที่ทำละลายในน้ำและทำละลายในไขมันเนี่ยนะครับซึ่งคือทำไมมันมีสองส่วนคือเนื่องจากเกสรดอกไม้เนี่ยมีสารอาหารหลากหลายไม่ว่าจะเป็นวิตามินแร่ธาตุนะครับกรดอะมิโนเอนไซม์พวกอะมิโนนี่ก็จะใช้เรื่องการละลายในไขมันทำให้สารอาหารทุกอย่างที่เราทานเข้าไปสามารถนำไปใช้ได้เกือบทั้งหมดเลย และกระบวนการผลิตของเขาเนี่ยมีการทดสอบและก็ทดลองมาแล้วว่าไม่มีการตกค้างใดๆร่างกายทำให้สารอาหารที่ได้รับไปได้รับแบบเต็มๆและไม่มีอันตรายใดเมื่อร่างกายได้สารอาหารที่มันครบครับภูมิในร่างกายก็แข็งแรงขึ้นพอภูมิแข็งแรงครับเม็ดเลือดขาวเราแข็งแรงเวลาโคโรนาหรือเชื้อไวรัสอื่นๆอะไรก็ตามที่เข้ามาเม็ดเลือดขาวทำหน้าที่กำจัดได้เมื่อทหารเราแข็งแรงมาเริ่มต้นจากการสร้างทหารในตัวท่านให้แข็งแรงก่อนเพราะอะไรฮะถ้าเราดูแลตัวเราซะตอนนี้อย่างน้อยเนี่ยสัมผัสที่ตัวเราเนี่ยเราภูมิแข็งแรงเราก็ไม่เอาโรคร้ายเหล่านี้ครับไปสัมผัสคนรอบตัวเราไม่ว่าคนในบ้านคุณพ่อคุณแม่ลูกนะฮะคนที่ท่านรักวันนี้ฮะเรามาลดความเสี่ยงกันก่อนดีกว่านะครับเราป้องกันจากภายนอกและป้องกันจากภายในนะผมเชื่อครับว่ากระบวนการป้องกันของเราเนี่ยค่าใช้จ่ายถูกกว่าการรักษามากๆนะก็เอาเป็นว่าใครที่สนใจในเรื่องของการดูแลธรรมชาตินะฮะ ดูแลธรรมชาตินะและใช้สารสำคัญที่เห็นผลได้ชัดๆและมีงานวิจัยที่ค่อนข้างจะชัดเจนเกี่ยวกับเหล่านี้แน่นอนมันอาจจะไม่ตรงกับโคโรนาหรอกมันคือมันก็ยังไม่ได้มีงานวิจัยอะไรกับโคโรนาเลยแต่ หลักการทดลองที่ผ่านมามันเสริมให้ร่างกายภูมิเราแข็งแรง ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ท่านเองจะสามารถป้องกันได้นะครับ แล้วก็ดูแลซะตอนนี้ก่อนที่มันจะสายไปนะเพราะสถานการณ์วิกฤตซะเหลือเกินนะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคน แล้วก็ผมเองก็จะเอาข้อมูลดีๆเหล่านี้นะครับ มาแบ่งปันให้กับทุกคนได้ดู แล้วก็ลองไปสืบค้นเพิ่มเติมดูนะเพื่อป้องกันไว้ก่อน แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าโอ้โหสาร ที หกสิบ จี วี เอ็กซ์ อะไรเนี่ยมันจะหาซื้อยากเย็นนักในประเทศไทยมีผู้นำเข้ามาแล้วมากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ ท่านสามารถหาข้อมูลเหล่านี้ได้เลยในเรื่องของพอลลิตินนะท่านสามารถเข้าไปดูข้อมูลพอลลิตินได้เลยสั่งซื้อกับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้ หรือว่าใครไม่รวยก็ด้านล่างเบอร์โทรด้านล่างของผมใต้ที่ขึ้นอยู่นะตรงนี้โอเคไหมครับอ่านั่นแหละนะครับก็ติดต่อได้เลยไปทางตัวแทนจำหน่ายนะครับ ก็ใครอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมจากผมนะก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้นะหรือสอบถามไว้ผมอาจจะตอบช้าหน่อย แต่ก็จะพยายามมาตอบให้ทุกทุกคลิปนะฮะที่เป็นใน channel ของผมนะฮะที่ผมเอาไว้นะที่ได้ให้ข้อมูลไว้เนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามแล้วก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่ได้พลาดคลิปดีๆ จากทางผมโค้ชไอซ์โค้ชสุขภาพธรรมชาติฟื้นฟูแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสวัสดีครับ